ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์จะพาเพื่อนๆมา เอ่อ ซื้อปลานะคะ ที่นี่เป็นตลาดปลาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ในตลาดกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตามแม่ทิพย์มาดูค่ะจ้า อันนี้เป็นตลาดปลานะคะ อยู่ที่เมืองโปเรช ที่โครเอเชียนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ปลาตัวใหญ่มาก กุ้ง กุ้งแดงนะคะแม่ทิพย์สั่งหนึ่งกิโล อันนี้มันแกะยากแม่ทิพย์ไม่ชอบ อันนี้ง่ายกว่านะคะ นะคะ มันถุงหนึ่งมันเยอะเกินแม่ทิพย์เอาครึ่งหนึ่งพอจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ก็จะมี ก็เหมือนกับตลาดนัดที่เมืองโอมเลยนะคะ ขายผักผลไม้ กระเทียมหอมนะคะ หัวหอมหัวกระเทียม พริกหยวก อันนี้ก็เป็นสไตล์พีชนะคะ หรือเห็ดผึ้งหวานนะคะ ด้านในก็มีร้านค้านะคะ ด้านในก็มีร้านค้าขาย ถ้าเข้าไปต้องใส่แมสนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนด้านนอกนะคะ ตลาดสดของเขาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ของก็มีไม่ค่อยเยอะมากนักนะคะ ก็เหมือนกับก็เหมือนกับตลาดนัดเลยค่ะ ขายผักผลไม้ อาหารทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในบ้างนะคะว่า ว่าด้านในจะมีอะไรเนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะพาเข้าไปเดินดูข้างในนะคะ พริกมีหลายสีเลยค่ะ สีแดง สีเหลือง สีม่วง โอ้คงจะเผ็ดน่าดูนะเนี่ย พริก อยากได้กลับ เอาไปสัก อันนี้เหมือน เหมือนใบคะน้าเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านดอกไม้จ้ะ อันนี้ก็เหมือนกับ ผักกวางตุ้งเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับตลาดนัดนะคะ จะมี ผักผลไม้ขายค่ะ มาตลาดปลาได้หอยแล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ว่าแม่ทิพย์จะทำอะไรได้บ้าง เราทำคาร์ทที่จอดรถหายนะคะ แต่ว่าโชคดีไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินนะ ความจริงแล้วถ้าทำคาร์ทเธอหายต้องจ่ายเงินค่ะ แต่ก็ถือว่าเขาใจดีมากนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่ะ
Schau mal die Chili, wow, die ist so schön.